โอ้โห คุณพระช่วยกล้วยทอด เห็นแวบแรกต้องอุทานออกมาดัง ๆ เลยว่า นี่มันชุดประจำชาติหรือยกประตูวัดพระแก้วมาโดนสับบนเวทีคะเนี่ย ความทองอร่ามตาแตกแบบตะโกนใส่หน้าจักรวาลว่า ฉันคือไทยแลนด์ คือที่สุดจริง ๆ ค่ะคุณที่ เริ่มต้นเปิดตัวมาด้วยความขลังของพญายักษ์สีทองคำเปล่งประกายวิบวับระดับ 4K ที่เห็นแล้วแทบอยากจะรีบยกมือไหว้ขอพรกันรัวๆ นึกว่าท่านท้าวเวสสุวรรณมาเดินตรวจงานเอง แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ความพีคไม่ได้หยุดอยู่แค่ความทองและความใหญ่โต เพราะเจ้ายักษ์ตนนี้มีลูกเล่นแพรวๆประหนึ่งหุ่นยนต์ Transformers ภาคภาษาไทยเลยทีเดียว จังหวะที่หน้ากากยักษ์ค่อยๆเปิดออก พัง เผยโฉมหน้าน้องวีนาที่สวยสับปังปุริเย่อยู่ข้างใน คือเซอร์ไพรส์มากแม่ อารมณ์เหมือนเล่นซ่อนแอบแบบ luxury จ๊ะเอ๋ หนูอยู่นี่จ้ะจักรวาล คือเก๋ไม่ไหว แล้วดูความแข็งแกร่งของน้องสิคะ แบกน้ำหนักชุดขนาดมหึมานี้ แต่ยังเดินสับขาหมุนตัวได้แบบชิวๆ ยอมใจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังและขาของน้องจริง ๆ นี่ถ้าเป็นคนทั่วไปใส่ แค่ยืนเฉยๆ ก็อาจจะเข่าทรุดพับเพียบลงไปกราบพื้นขอชีวิตแล้วก็ได้นะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าก่อนขึ้นเวทีต้องซ้อมแบกข้าวสารกี่กระสอบ ถึงจะเดินพลิ้วได้ขนาดนี้ ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชม ความอลังการงานสร้างยังไปต่อได้อีก เมื่อชุดเริ่มโชว์อภินิหาร ขยับปีกขยับแขนได้เอง ว้ายตายแล้ว นึกว่าหุ่นยนต์กันดั้มเวอร์ชั่นไหลกนกเวอร์ชั่น แถมยังมีไฟ LED ส่องสว่างวาบวาบออกมาจากตัวชุดตรงหน้าอกอีก โอ๊ะแม่เจ้าโว้ย สว่างคาตาจนต้องถามว่านี่ชุดนางงามหรือศาลพระภูมิไฮเทคคะเนี่ย กลางวันว่าเด่นแล้ว กลางคืนเดินไปไหนไม่ต้องพกไฟฉายเลยค่ะ สว่างวาบไปทั้งตำบลแน่นอน เห็นแล้วนึกถึงรถแห่ที่ติดไฟจัดเต็ม แต่นี่มาในรูปแบบงานศิลปะชั้นสูงที่ละเอียดละออทุกจุด ทั้งเลื่อม ทั้งลายไทย คือเก็บงานเนี้ยบกริบชนิดที่มดเดินผ่านยังลื่นหัวแตก แล้วปิดท้ายด้วยสโลแกนสุดฮึกเหิมที่แปลกหราขึ้นมาว่า ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เข้ากับท่าถือดาบของน้องที่ดูดุดัน แต่ก็ยังคงความงามแบบนางพญา คือถ้าข้าศึกเห็นชุดนี้ เดินดาหน้าเข้ามาพร้อมดาบใหญ่ยักษ์ขนาดนั้น คงต้องวางอาวุธแล้ว ขอหยิบมือถือมาถ่ายเซลฟี่ด้วยก่อนแน่นอนค่ะ สรุปเลยว่าเป็นชุดที่ทำถึง ทำเกิน ทำแบบตะโกนก้องโลกไปเลยว่า งานฝีมือช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ทั้งสวย ทั้งขลัง และทรงพลังแบบที่จักรวาลต้องจารึกไว้เลยค่ะ ขอบอกเลยว่านี่คือ The Official National Costume of Thailand for the 74th Miss Universe สุวรรณรักษา พญายักษ์พิทักษ์สุวรรณภูมิ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพญายักษ์ในตำนานไทย ผู้เป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง เกียรติยศ และการปกป้องแผ่นดินไทย พญายักษ์ถือกำเนิดขึ้นเพื่อรักษารากเหง้าของวัฒนธรรมและอารยธรรมไทย ออกแบบด้วยสีทองเจิดจรัส สะท้อนความรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์ของภูมิปัญญาไทย การสวมชุดนี้จึงเปรียบเสมือนการสวมเกราะแห่งศักดิ์ศรีและพลังปกป้องของพญายักษ์ผู้ทรงพลัง ผู้เฝ้าดูแลและคุ้มครองแผ่นดินไทยตราบนานเท่านาน
อ่านคอมเมนต์แล้วบอกเลยว่ากระแสมาแรงจนไฟลุกท่วมไทม์ไลน์เลยค่ะ แฟนนางงามหวีดร้องระงมเป็นเสียงเดียวกันว่า สวยตะโกน อลังการดาวล้านดวง คืออวยยศกันส่ำปอดมาก หลายคนนี่แห่ไปที่ inner ของน้องวีนาที่บอกเลยว่าสายตาคือนักสู้ตัวจริง มองแล้วขนลุกซู่ เหมือนแม่ทัพหญิงที่พร้อมจะออกศึกกู้ชาติ แถมชุดที่ใส่ก็ส่งเสริมบารมีสุดๆ ดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์ จนมีคนแซวว่านี่มันหลุดมาจากหนังไซไฟหรือเปล่าเนี่ย ล้ำเกิน บางคนถึงกับบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ตะโกนว่า Thailand ให้โลกรู้ว่าไผเป็นไผ แต่ในความชื่นชมก็มีความระแวงปนฮาอยู่นะคะ เพราะแฟนคลับหลายคนอดห่วงไม่ได้จริงๆ ว่าความปังระดับนี้อาจจะไปเตะตาเพื่อนบ้านเข้าให้ คอมเมนต์แนวระวังโดนเคลมนะจ๊ะ หรือปีหน้าก๊อปเปล่า คือกลัวจะเอาไปเป็นแรงบันดาลใจแบบเหมือนเป๊ะ แล้วบอกว่าเป็นต้นกำเนิดซะงั้น อ่านแล้วก็ได้แต่ขำแห้ง พร้อมกุมขมับเบาๆว่า ลิขสิทธิ์ทางปัญญานี่มันช่างเปราะบางเหลือเกินสำหรับแถบนี้ นอกจากเรื่องนี้แล้วก็ยังมีหน่วย Fashion Police มาช่วยสแกนกรรมด้วยความหวังดีแบบละเอียดยิบ โดยเฉพาะเรื่องรองเท้า ที่มีกูรูท่านหนึ่งวิเคราะห์มาเป็นฉากๆว่า ขอเถอะแม่ เปลี่ยนจากส้นตึกส้นตรีดโบราณมาเป็นส้นเข็มเถอะ เพราะส้นตึกมันเดินแล้วดูตันๆ ไม่ smooth ถูไถพื้น ดูแล้วขัดใจไม่ยก อยากให้เดินพลิ้วดุจนางพญามากกว่านี้ แถมยังมีคนแนะนำให้เอาธงข้างหลังออกบ้าง หรือบอกว่าชุดอื่นอาจจะคล่องตัวกว่าบ้าง เรียกว่าติเพื่อก่อเพราะรักแหละ ดูออก ถึงจะมีคอมเมนต์แซวเรื่องชุดดูหนักจนน่าสงสารคนใส่ กลายเป็นนางแบก แบกชุดนะจ๊ะ ไม่ใช่แบกอย่างอื่น หรือบางคนมองว่าตลกดี แต่โดยรวมคือกำลังใจล้นทะลักมากแม่ ทุกคนพร้อมใจกันเชียร์ให้วีนาสู้ตายเพื่อคนไทย แบกความหวัง แบกความปัง และแบกชุดหนักอึ่งนี้ไปคว้ามงให้ได้ ยิ่งปีนี้เราเป็นเจ้าภาพด้วย แฟนๆ มั่นใจว่ายังไงก็ต้องมีรางวัลติดไม้ติดมือแน่นอน สรุปสั้นๆ จากใจแฟนคลับคือ สวย สง่า อมตะ และระวังเพลงเคลมจะมา จบข่าวค่ะ
คราวนี้คือมีหลายคนกังวลว่าชุดประจำชาติจะไปซ้ำเหมือนเวมี Miss International หรือเปล่าเนาะ แอดเลยไปหามาให้ค่ะ แวบแรกเห็นคลิป โอ้โห คุณพระ ต้องรีบคว้าแว่นกันแดดมาใส่แทบไม่ทันเลยค่ะคุณพี่ แสงสีทองมันกระแทกตาเข้าอย่างจัง แบบวิบวับระดับ 10 ริกเตอร์ นี่คือชุดประจำชาติของ Miss Universe กัมพูชา ที่บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแบบตะโกนก้องโลกว่า ฉันมาเพื่อมง เห็นแวบแรก นึกว่าเดินหลุดออกมาจากภาพวาดฝาผนัง หรือไม่ก็องค์เทพธิดาลงมาจุติเองเลยนะคะเนี่ย ความทองอร่ามนี้คือทองแท้หรือเปล่าคะ ถ้าใช่คือมูลค่าคงประเมินไม่ได้แล้ว เล่นเอาทองคำแท่งยังต้องอายม้วนตัวหลบไปเลย ชุดนี้มาในคอนเซปต์ที่ดูขลังและทรงพลังมากๆ ตัวชุดเป็นสีทองทั้งตัว ตั้งแต่หัวจรดเท้า ดีเทลการปักเย็บคือละเอียดชนิดที่ว่ามดเดินยังต้องระวังสะดุดได้ดิ้นทอง สวมชฎาที่ยอดแหลมเปียบเสียดฟ้า บ่งบอกถึงความสูงส่งและศิลปะวัฒนธรรมที่เข้มข้น แต่อย่าเพิ่งโฟกัสแค่ชุดค่ะ เพราะที่เด็ดอยู่ที่พร็อพในมือของนางงาม นี่คือเครื่องดนตรี ชาปี่ดองเวง หรือพิณกระจับปี่ตัวยักษ์ ที่ขนาดใหญ่กว่าตัวคนถืออีกมั้งคะเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้สงสัยกะจะขึ้นไปโซโล่กีตาร์เปิดคอนเสิร์ตกลางเวที Miss Universe แน่นอน เห็นน้องถือแล้วแอบลุ้นแทนว่ากล้ามแขนต้องแข็งแรงเบอร์ไหน ถึงจะประคองเครื่องดนตรีไซส์บิ๊กเบิ้มขนาดนี้ ให้ดูพลิ้วไหวเหมือนถือปูอัดเบาๆได้ แถมในคลิปยังมีการใส่เอฟเฟกต์แสงวิ้งวับออร่าชั้นสูง ประหนึ่งว่าดีดพิณทีนึง จะมีลำแสงมหัศจรรย์พุ่งออกมาปราบเหล่าร้ายได้ ดูไปดูมาก็ให้ความรู้สึกเหมือนตัวละครในเกมระดับ Legendary ที่ต้องเติมเงินสุ่มกาชาปองเท่านั้น ถึงจะได้มาครอบครอง ความเลิศคือท่าโพสของนางงามที่ดูนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว แต่แฝงไปด้วยอินเนอร์นางพญาที่พร้อมจะฟาดฟันด้วยเสียงดนตรี หรือเอาพิณฟาดจริงๆ ก็ดูน่ากลัวอยู่นะคะ ล้อเล่นค่ะ สรุปสั้นๆเลยว่า ปีนี้ชุดประจำชาติเขามาแรงแซงทางโค้งจริงๆ เน้นความรวย ความทอง และความใหญ่อลังการเข้าสู้ งานนี้เวทีลุกเป็นไฟแน่นอน จะมาแก้มาเย็บดิ้นทองเพิ่มคงไม่ทัน ว่าแต่เพื่อนๆเห็นแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง มาร่วมกันคอมเมนต์ด้วยกันนะคะ จุ๊บๆ